การดูแลสุขภาพของคุณเป็นแบบไหน เริ่มวันใหม่ คุณจะเลือกแบบง่ายๆ หรือแบบที่ยุ่งยาก ระหว่างทำงาน คุณจะเลือกเติมพลังสมอง หรือจะเลือกเปลืองสมอง มื้อเที่ยง คุณจะเลือกแบบซองเดียวอยู่ หรือคุณจะเลือกแบบที่ต้องนั่งทำจนเบื่ออาหาร และช่วงวุ่นๆ คุณจะเลือกแบบที่สะดวก หรือแบบที่กลายเป็นภาระ ในวันสบายๆ คุณจะเลือกดูแลสุขภาพได้ทั้งวัน หรือแบบที่ต้องนั่งทานจนหมดวัน อาหารเสริมของคุณเป็นแบบไหน แบบเจลซูติคอลทานเมื่อไหร่ก็ได้คุณค่า หรือแบบทั่วไปที่ต้องทานจนเหนื่อยกว่าจะได้คุณค่า เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วิธีการดูแลสุขภาพที่ดี คุณเลือกได้ ดูแลสุขภาพทำไมต้องยุ่งยาก เลือกที่ง่าย สะดวก และได้คุณค่า